เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวบ้าน หลังที่ผมจะรีวิวต่อไปนี้นะครับผมเป็นบ้านหลังแรกที่เราไปส่งเหนือสุดของประเทศเลยนะครับ หลังนี้นะครับติดตั้งอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับผม ช่วงที่ผมไปติดตั้งบ้านนั้นช่วงนั้นจะมีหมอกควันเยอะหน่อยนะครับ ที่เห็นสีส้มๆนั้นไม่ใช่ฟิลเตอร์แต่อย่างใดนะครับ เป็นหมอกนะครับผม ทำให้การรีวิวอาจจะดูภาพมืดๆไปหน่อยนะครับ ครั้งนี้ บ้านหลังนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ เก้า เมตรคูณ สิบเอ็ด เมตร ห้าสิบ นะครับผม ซึ่งมีมุกหน้าคุมบันไดเสาไม้สี่ต้นนะครับ
ว้า
ตัวสีของบ้านนะครับจะเป็นสีมะค่านะครับ สีแดง ตรงเสา มุกหน้านี้เราจะมีโคมไฟ อยู่สี่ดวงให้นะครับ เป็น โคมไฟประดับ จะมีทุกหลังนะครับ ตรงมุกหน้าเราก็จะมีโคมไฟนะครับ โคมไฟ อยู่สามหลอด หลังนี้จะเห็นสองหลอดนะครับ อีกอีกหลอดหนึ่งสีส้มๆนั่นคือเจ้าของบ้านขอขอเปลี่ยนนะครับ เจ้าของบ้านไปซื้อมาใส่ ส่วนด้านหลังของบ้านตัวนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีประตู จะซึ่งลูกค้าจะมีการต่อเติมอีกนะครับ ให้ทำประตูไว้ด้านหลัง เผื่อมีการต่อเติม
อืม ถอยหามุม
ความสูงของตัวบ้านจากพื้นดินนะครับ อันนี้จะยกอยู่ที่ สองเมตรกว่านะครับ
บ่ได้แล้ว
ด้านข้างนะครับ
ตายไปแล้ว บ่ตาย
ดูกว้างดูใหญ่มากนะครับบ้านหลังนี้ อ่าแล้วลืมลืมบอกไปนะครับผม อ่าแปลนบ้านหลังนี้นะครับ สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว
แม่นกลับแล้ว
แล้วก็หนึ่งห้องโถงนะครับ และยังมีอ่า มีระเบียงหน้าอีกนะครับผมเรียกได้ว่าครบเลยนะครับหลังนี้ ระเบียงหน้าก็จะมีโซฟาให้นั่งสองที่นะครับ อ่า ตอนนี้ตรงทางขึ้นบันไดนะครับ มีประตูกันหมาให้ด้วยนะครับ เผื่อ บ้านไหนมีหมา ไม่อยากให้ขึ้นบ้านก็มีประตูกันไว้นะครับ จะเห็นนะครับตรงระเบียงหน้า จะมีหลุมฝ้าอยู่สองหลุมก็ยังมีโคมไฟให้อีกนะครับสองหลอด ขนาดว่ามีหลอดไฟตรงมุกหน้าแล้วยังมีตรงระเบียงอีกนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านบนนะครับ อันนี้ด้านบนระเบียง ตรงตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องเล็กนะครับผม ห้องนอนห้องเล็ก อ่า ตอนนี้ผมไม่สามารถจะพาเข้าไปดูได้นะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าลงพื้นแล้ว ชมแค่ภายนอกนะครับ อ่า ห้องนอนห้องเล็กนะครับผม นั้นมีขนาดอยู่ที่ สามเมตรคูณสองเมตรนะครับ และตรงระเบียงก็มีขนาด อ่า หกเมตรคูณสองเมตรนะครับผม ถือว่าพื้นที่ใช้สอยนี่เยอะนะครับ หลังนี้ ต่อมานะครับดูห้องโถงนะครับผม อันนี้ภายใน ตรงภายในห้องโถงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัว L นะครับ อ่า จะเป็นผนังไม้ลูกฟักนะครับผม แล้วก็ฝ้าด้านบนนี้ก็จะเป็น ฝ้าไม้เหมือนกันนะครับ ตรงห้องโถงตัวตรงยาวนะครับ จะมีหลอดไฟอยู่สองดวงนะครับ ซึ่งปกติแล้วจะมีอยู่ สามดวง ซึ่งลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงเป็นใส่พัดลมตรงกลางนะครับ อ่า ซึ่งพัดลมตัวนี้นะครับ ลูกค้าเป็นคนซื้อมาให้ทางเราใส่ให้เลยนะครับ ปกติถ้าเป็น แบบจากทางร้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นโคมไฟ อ่า มีพัดลมมาก็สวยเหมือนกันนะครับผม แบบอีกแบบ แล้วต่อมานี่อันตรงเป็นผนังนะครับผม เห็นเนื้อไม้แบบนี้นะครับ เงาเนียนมากนะครับ ต่อมา มาดูพื้นนะครับ อันนี้พื้น อันนี้เราจะลงยูริเทนอยู่ที่สามรอบนะครับ ต่อมามาดูห้องนอนห้องแรกนะครับผม ห้องใหญ่ อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่สุดเลยนะครับผม อ่า และที่กำลังเห็นอยู่ในนี้ครับ เป็นการเก็บ ช่วงรอยต่อของแป้นไม้นะครับ อ่า เราจะทำให้มันเนียนมากนะครับ เหมือนเป็นไม้แผ่นเดียวกันเลย ทางร้านเราใส่ใจทุกรายละเอียดอยู่แล้วนะครับผม อ่า ตรงนี้จะเป็นรอยต่อของผ- ผนังกับเพดานนะครับ เราก็จะมี ใส่บัวจบให้นะครับผม เพิ่มความสวยงามให้ อันนี้จะเป็นฝ้าหลุมยาวเลยนะครับ ห้องนี้ ทุกห้องจะเป็นฝ้าหลุมหมดนะครับ อ่า พวกโคมไฟห้องนี้ก็จะมีอยู่สามหลอดนะครับ โคมไฟ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ประหยัดไฟแน่นอนครับผม อ่า และต่อมานะครับ เรามาดูห้องครัวนะครับ อันนี้อยู่ด้านหลังของบ้านนะครับ พื้นตรงห้องครัวก็ลงแล้วนะครับผม อ่า มันก็จะดูเงาๆหน่อย และต่อมาด้านข้างนะครับ อ่า ด้านข้างประตูครัวนี่คือห้องน้ำนะครับผม อ่า ทางห้องน้ำเราก็จะมีเทพื้นไว้ให้นะครับ แล้วก็ติดตะแกรงด้านข้าง นี่เป็น ท่อไอ้ท่อส้วมนะครับ สี่นิ้ว ก็ท่อท่อระบายน้ำอีกสองนิ้ว ต่อมามาดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันนะครับผม อันนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ พอดี อ่า อุปกรณ์ก็จะครบนะครับ มีดาวลงดาวไลท์ มีโคมไฟ เก็บขอบบนขอบล่างนะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นเงามากเลยนะครับ เนื่องจากลงยูเทนสามรอบ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายก็จะเงาๆนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ